วันนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับต่อเนื่องจากวันจันทร์ครับกับคุณภูริพงศ์ นาคสุวรรณนะครับจากเพจม้าเฉียวดูหุ้น The Future ครับสวัสดีครับพี่ม้าเฉียวครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันจันทร์เนี่ยเราคุยกันไปนะครับพี่ม้าเฉียวก็เตือนว่าให้ระวังกันหน่อยเห็นสัญญาณเตือนทองคำ เราก็ตั้งชื่อหัวข้อในการพูดคุยว่าอวสานคนตื่นทอง ทองคำมีสัญญาณเตือนแล้วนะครับพอวันนั้นเนี่ยทองยังไม่ลงฮะก็มีกระแสตอบรับต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วทีนี้พอเมื่อคืนนี้เนี่ยราคาทองคำลงมาจริงๆครับวันนี้ก็เลยอยากชวนพี่ม้าเฉียวคุยต่อว่า มุมมองต่อไปนะครับจะเป็นอย่างไรมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในอดีตหรือเปล่าหรือว่าจะมีคำแนะนำการลงทุนอย่างไรต้องย้อนกลับไปตั้งแต่วันจันทร์ก่อนนะครับตอนที่เราเตือนกันพี่ม้าเฉียวเห็นสัญญาณอะไรที่น่ากังวลในทองคำครับ
โอเคนะครับ วันจันทร์คนบ่นกันเยอะนะ หาว่าแช่งทองลงนะครับ
ครับ
แต่ว่า พอดีเครื่องมือที่ผมใช้เนี่ย หน้าจอขึ้นไหมครับ
ครับไปดูหน้าจอกันเลยครับ
คุณปั๊บขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมเอ่ย
เดี๋ยวทีมงานขึ้นเลยครับ
หน้าจอขึ้นไหมครับ
ขึ้นแล้วครับเรียบร้อยครับ
โอเค พอดีเครื่องมือที่ผมใช้เนี่ย มันชื่อ TD Sequential นะครับ ก็ นักวิเคราะห์ ชื่อคุณโทมัส ซีมาร์คเขาคิดค้นขึ้นมา เขาบอกว่า เขาสังเกตว่าในตลาดเนี่ย เวลาคนแห่กันไปทางไหน หรือว่าเกิดภาวะ FOMO คือ Fear of Missing Out คือกลัวตกรถเนี่ย มันมักจะเกิดการพลิกกลับของตลาด เขาก็เลยไปนั่ง หาคณิตศาสตร์ที่มีความสัมพันธ์มา แล้วเขาก็พบว่าอนุกรมฟิโบนัชชีเนี่ย ถ้าเรามานับตามหลักการของเขา แล้วนับได้ครบ 9 เนี่ยนะครับ ถ้าทางขึ้นมันจะอ่านว่าขึ้นอ่อนกำลัง ถ้าทางลงมันจะอ่านว่าลงอ่อนกำลัง แน่นอนว่าทองมันขึ้นมาแรงก็ต้องเป็นทางขึ้น แต่พอเราเห็นสัญญาณเนี่ยนะครับ มันจะอ่านว่า ขึ้นอ่อนกำลัง สิ่งที่ตามมาคือเกิดโมเมนตัมเชิงลบนะครับ ผลักราคาให้หมุนตามเข็มนาฬิกา คือหมุนอย่างนี้
ครับ
ตามเข็ม คือหมุนลงนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว sequential เนี่ยนะครับ มันจะบอกเฉพาะ แนวโน้มว่า กำลังมีกำลังเต็มที่หรือว่าอ่อนกำลัง ทีนี้คุณต้องหาเครื่องมืออย่างอื่นมาประกอบ เช่น การกางโซนด้วย pivot point หรือว่า ตัว Fibonacci ซึ่งผมใช้ Fibonacci ประกอบ
ครับ
เราก็จะพบว่า ทองเนี่ยมันจะขึ้นมาเทสบริเวณ 127.2% ซึ่งอ้างอิงตำราของ Fibo Queen นะครับ เขาจะบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็น first target ซึ่งมักจะ ไม่เบรก คำว่าไม่เบรกก็คือ ถึงทะลุขึ้นไปก็ไม่สามารถปิดเหนือแนวนั้นได้ แล้วจะเกิดการตกกลับลงมา
ครับ
ในภาวะเนี้ย มันจะเรียกว่าเบรกแล้ว fail คือ test แล้วไม่ผ่านนะครับ ทีนี้คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเวลาพุ่งทะลุคือผ่านแล้ว
ครับ
เขาจะ follow เขาจะวิ่งไล่ ซึ่งในโลกปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณทำอย่างนั้น คุณจะ โดนเขาพาไปกินว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
เพราะหลอกให้เรา follow ทีนี้เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันมีการ test ครั้งที่1ถูกไหมครับ นั่นคือสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ลงมา100กว่าจุด นั่นคือผ่านมาแล้วสัปดาห์ที่แล้ว มันจะเทวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้ว100กว่าจุด
ครับ
หลายคนก็ว่าหนักแล้ว
อืม
แต่ปรากฏว่า สัปดาห์นี้ ที่ผมเข้ารายการกับน้องปั๊บ เราคุยกันวันอังคารเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับ ตอนนั้นมันยังเขียวๆอยู่แหละ แล้วเหมือนจะทำไฮด้วย คนก็ไม่ค่อยพอใจกันว่า
อืม
ทำไมนายมาอ่านตลาดลงล่ะ แต่ว่าเครื่องมือมันอ่านได้อย่างนี้ เราก็ต้อง อ่านไปตามที่มันอ่านได้ ซึ่งมันเตือนว่า ไม่ใช่ละ การเทส 127.2% ซึ่งมีค่าเท่ากับ 4346.14 เนี่ย คุณไม่ควร follow
ครับ
นอกจากนั้นคุณควรจะแบ่งขายทำกำไร ซึ่ง วันนั้นเราก็แนะนำกันว่า คุณแบ่งไปสักส่วนหนึ่งก่อน ถ้าคุณหวังว่ามันจะไปไกลนะครับ แบ่งขาย หรือ คนที่เทรดระยะสั้นอาจจะ เทรดลงก็ยังได้เลย จากโซนนี้ เพราะว่าสัญญาณมันขึ้นอ่อนกำลัง นั่นคือสิ่งที่เราคุยกันในสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะครับ ทีนี้ มา part เหตุการณ์ที่เราค้างเอาไว้ เราคุยกันว่า เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ย การ ตื่นเต้น กลัวว่าจะตกรถเนี่ย มันเคยเกิดมาแล้วในอดีตไหมจริงๆมันเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับ
ครับ
ภาพขึ้นใช่ไหมครับ
ขึ้นแล้วครับ
มันถึงมี ขนาดวลีที่บอกว่า ตอนนี้เนี่ย ใครนะ ใครไม่มีทองก็ถือว่าเป็น คนโง่ นั่นคือวลีที่เกิดขึ้นในปี 1980
ครับ
นะครับ ตอนนั้นทองวิ่ง ขึ้นมาแรง คุณอาจจะบอกว่า โหแรงแล้วเดี๋ยวนี้ 850 ต้อง
<chuckles>
เดี๋ยวลองมาดูประวัติความเป็นมาว่ามันวิ่งมาจากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
มีสไลด์อันหนึ่งเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวทีมงานกลับขึ้นมาที่หน้าตรงนี้ก่อนนะครับ เอาหน้าจอลงก่อนนะครับ
โอเค ผมมีสไลด์
ครับ
ประวัติความเป็นมาของการตื่นทองนะครับ โอเค หน้าจอขึ้นไหมครับ
ได้แล้วครับ
หน้าจอขึ้นนะครับโอเค
ครับ พี่มาเขียวกด full screen ได้เลยครับหรือว่า ให้เห็นเต็มจอก็ได้ครับ
ถ้ากด full screen ผมจะ
อ๋อจะไม่ได้ใช่ไหม
กดปุ่มบังคับไม่ได้
อ่ะ ได้งั้นเป็นแบบนี้ก็ได้ครับครับ
โอเคนะครับ ทองเนี่ยนะครับ ช่วงที่ พวกเราเนี่ย กำลังแห่ตามซื้อกันเนี่ย เราจะได้ยินประโยคที่ว่าทองไม่มีวันลง หรือแม้กระทั่งทาง SET ตั้งชื่อว่าอวสานทองคำเนี่ยก็มีคนมาแย้งว่าทองไม่มีวันอวสานหรอก ซึ่งอันนั้นผมเห็นด้วยนะ
อืม ครับ
เพราะว่าใน long term เนี่ย ทองมันไม่ตายหรอก แต่ว่า คุณต้องคิดในแง่การลงทุนว่า เอ๊ะ สิ่งที่เคยผ่านๆมาในอดีตเนี่ย บางครั้งเนี่ย ไซเคิลของการ จากจุดที่มันขึ้น แล้วตกลงไปแล้วฟื้นกลับเนี่ย มันกินระยะ ประมาณ10ปี หรือมากกว่านั้น คือโอเค มันไม่อวสานใช่
ครับ
แต่มันอาจจะไม่ฟื้นกลับมาในรุ่นของเรา อาจจะเป็นรุ่นลูก รุ่นหลาน
อืม
รุ่นเหลน ซึ่งอันนั้นผมไม่เถียงนะว่า ทองไม่อวสาน เพราะมันได้พิสูจน์ตัวตนมาตั้งแต่อดีตแล้วว่ามันเป็นโลหะมีค่าที่ ใครๆก็เอาไว้เป็น ทุนสำรอง ถูกไหมครับ อันนั้นถูกต้อง แต่ในแง่การลงทุนเราต้องคิดเรื่องเวลาเข้ามาด้วยนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ย ในอดีตเคยเกิดมาแล้วอย่างน้อยเนี่ยนะครับ 3 ครั้ง ไล่ไปจากเก่าสุดก่อนนะครับ เมื่อกี้คุณจะเห็นภาพที่บอกว่าใครไม่มีทองเป็นคนโง่ แล้วก็ดีใจกันใหญ่ที่มันขึ้นมา 850 คุณอาจจะเทียบกับราคาสมัยนี้ บอกว่าโอ้โห 850 น้อยจัง ไม่ใช่ เพราะเงินเฟ้อเงินอะไรมันปรับมาเรื่อยๆ ทองวิ่งจาก 100 ดอลลาร์ มาที่ 850 เยอะไหม เยอะไหมครับ
ครับ
8.5 เท่า
อืม
เยอะสิ ถูกไหมครับ ช่วงนั้นเขาก็แห่แหนกันเหมือนเรานี่แหละนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ว่าทำไมทองวิ่งเนี่ยก็เพราะว่าเกิดภาวะเงินเฟ้อ นะครับ เงินเฟ้อสูงมาก มีวิกฤตน้ำมัน ดอลลาร์อ่อนค่า พอดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ย เงินมันก็มักจะไหลเข้ามาที่ทองคำเป็น safe haven ถูกไหมครับ ตามตำราเศรษฐศาสตร์
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย เรามาดูว่าคนทั่วไปเนี่ย เกิดภาวะ fear of missing out ก็คือ FOMO นี่แหละ คือกลัวตกรถ นะครับ แห่กันไปซื้อทอง คุ้นๆไหม
ครับ
เหมือนตอนนี้ไหมครับ
อืม
ตอนนี้แบบ เพจ
<chuckles>
ดาราเพจบันเทิงอะไรก็ลงข่าวทองนะ ถ้าคุณสังเกต
ครับใช่ครับ
นะครับ ปกติลงข่าวก็10ดาราข่าวคนนั้นคนนี้ แต่เดี๋ยวนี้ลงข่าวทองนะ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเพจลงทุน ทีนี้เนี่ย เราก็อยู่ในภาวะเดียวกันนั่นแหละ จาก 850 มันตกกลับลงมาที่ 290 คือเวลาคน FOMO เนี่ย price มันจะถูก drive ขึ้นไปโดยไม่ค่อยมี fundamental support แล้ว
ครับ
ทีนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่า คุณจะเอา Data ตัวเลขมาอธิบายเนี่ยมันลำบาก ผมก็เลยเสนอว่าไอ้ของที่จะจับพฤติกรรมมวลชนได้เนี่ยมันควรจะเป็น Technical
ครับ
นะครับพอดีผมไปเห็นคอมเมนต์ของวันจันทร์ที่แล้วก็บอก Technical มันจะใช้ได้ยังไงมันต้อง
อืม
ใช้ Data นั่นนู่นนี่แต่ผมมองกลับกัน
ครับ
เวลาทุกอย่างมันไร้เหตุผลเนี่ย Technical มันจะอธิบายได้
ครับ
เพราะถ้าคุณอ่าน Technical เชิงลึกมันคือคณิตศาสตร์แล้วคณิตศาสตร์คุณต้องอ่านตัวเลขที่อิงพฤติกรรมมวลชน
ครับ
ไม่ใช่ตัวเลขล้วนๆนะครับถ้าอ่านตัวเลขล้วนๆคุณจะไม่เห็นเบื้องหลังว่ามันทำอะไรอยู่
ครับ
นะครับนี่คือรอบแรก
รอบแรกเนี่ย
1,980
จำตัวเลขไว้ก่อนนะฮะตอนนั้นลบไป 65%
65%
ครับอันนี้
จาก 850
ครับ
ที่พีคเหลือประมาณ 290
ครับ
นะครับ
หลังจากนี้มีเหตุการณ์ซ้ำแบบนี้อีกเหรอครับ
มีอีกครับ
ครับ
มีปี 1211
อืม
หลังซับไพรม์
ครับ
นะครับ พวกเราก็คงผ่านมาแหละเราทันอยู่แล้วซับไพรม์ถูกไหมครับช่วงนั้นหุ้นก็ตกเหมือนกันถูกไหมนะครับทีนี้เบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันมีเรื่องของ
อืม
QE นะครับ
ครับ
QE คือการอัดฉีดเงินเข้าในระบบถูกไหมครับแล้วก็เกิดวิกฤตนักลงทุนก็ตามตำราหนีเข้าทองคำนะครับทองก็ถูก drive จาก700ไปที่ 1,920 ในช่วงปี 2008 ถึง 2011 ก็ range ประมาณ 3 ปี
ครับ
นะครับคุ้นๆอีกแล้ว ETF ทอง โฟลว์เข้ามหาศาลข่าวทั่วโลกพูดถึงทองเหมือนไหม
ครับเหมือนเลยครับ
เหมือนไหมครับเหมือน
<chuckles>
นะครับเหมือนเลยเหมือนปี 1980 แล้วก็เหมือนตอนนี้ปรากฏว่าเกิด crash ร่วงลงมา 45% จาก 1,920 เหลือมาที่ 1,050 นะครับในปี 1,215 เหมือนกันเกิดกลัวตกรถ fear of missing out ทำให้เกิดการเข้าไปหนีไปที่ทองที่ safe haven นะครับกลายเป็นสินทรัพย์ที่คนว่าไม่เสี่ยงแต่จริงๆมันก็เสี่ยง
ครับ
คือมันมีประโยคหนึ่งถูกตัวถูกราคาและก็เวลาเหมาะสม
ครับ
การลงทุนเนี่ยมันต้องถูกราคาแล้วก็เวลาเหมาะสมด้วย
อืม
นะครับถ้าคุณไม่ถูกเวลานี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเราจะพูดว่าทองเนี่ย long term ยังไงก็ขึ้นอันนั้นถูกผมไม่เถียงแต่มันกี่ปีล่ะเราอาจจะมีชีวิตไม่ถึงตอนมันฟื้นกลับขึ้นมาก็ได้ถูกไหมครับ
ครับ
โอเค กลับมา นี่ครั้งที่2ผ่านไปแล้ว ปรากฏว่าครั้งที่3อันนี้พวกเราทันแน่ๆ
ครับ
โควิด นะครับ ช่วงโควิด หุ้นตกระเนระนาดเลยถูกไหม ตลาด ลอง จำบรรยากาศนั้นได้ไหม เปิดมาตอนเช้า SET ตกยังไม่ทันคลิกเมาส์เลยถูกไหมครับมาถึง
ครับ ฟลอร์เลย
ฟลอร์เลย
ครับ
คุณไม่ทันทำอะไรเลยเปิดมาทิ้งตุ้มตุ้มตุ้มแล้วเป็นอย่างนั้นอยู่หลายวัน
อืม
นะครับ ก็ปรากฏว่า คนก็หนีจากสินทรัพย์เสี่ยงสิ ตลาดหุ้นไม่ไหวแล้ว ฉันก็ต้องไป ที่ทองคำเป็น safe haven มันก็เลยเกิดแรง drive ให้ราคาทองมันขยับขึ้นไป จาก 1,450 ไปที่ 1,275 ในปี
ครับ
2020 แล้วปรากฏว่าเกิดการ crash แต่ว่า อันนี้ก็คงเรียกว่า mini crash นะ
อืม
เพราะว่า จากแถวนี้ลงมาแถวต่ำกว่า 1,700 นะครับ
ครับ
แต่บังเอิญที่ถูกบันทึกไว้เพราะว่าคน suffer จากการลงทุนหลายต่อ
ครับ
โดนทั้งตลาดหุ้น แล้วพอหนีไปทองคำก็โดนอีกรอบหนึ่ง มันก็เลย ถูกบันทึกไว้ แต่ก็เป็นมินิ คือ ถ้าเทียบ มันน้อยกว่าครั้งหนึ่งกับครั้งสอง
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ พฤติกรรมเนี่ยเวลาเรากลัวตกรถเนี่ยนะครับ สิ่งที่พวกเรา นักลงทุนทั่วไปเนี่ยทำก็คือว่าขึ้นแรงแล้วค่อยซื้อ เพราะว่าตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยข่าวดี
ครับ
สื่อต่างๆลงภาพคนแห่กันไปที่ร้านทอง ช่วงนี้คุณก็เห็นนะครับ แห่กันไปเยอะ แล้วก็ ข่าวดัง เหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนลงข่าว gossip บันเทิงลงข่าวดาราเดี๋ยวนี้ลงข่าวทองราคาทองนะครับ ทีนี้คนอื่นเขาโชว์กำไร ฉันก็อยากได้บ้าง เริ่มไม่ใช้ความคิดละ เริ่มใช้ความโลภ พอคุณเริ่มใช้ความโลภ price มันจะถูก ขับดันขึ้นด้วยพลังมวลชนที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผล ดังนั้น เวลาคุณเอา Data ที่เหมือนจะเป็น Fundamental มาจับ มันจะเริ่มใช้ไม่ได้ละ เพราะว่าพฤติกรรมความโลภของคนมัน drive ให้ทุกอย่างมันเปลี่ยน เหมือนประโยคของ นิวตัน นิวตันเจ๊งหุ้น
ครับ
นิวตันเขาบอกว่าเขาเนี่ยคำนวณอะไรก็ได้ทั้งหมดในโลกนี้ ถูกไหม ทุกคนรู้จักนิวตันเพราะเราเรียนฟิสิกส์
ครับ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่สามารถคำนวณความบ้าคลั่งของมวลชนได้
ครับ
นะครับเพราะงั้นถ้าคุณเอาตัวเลขอะไรมาจับเนี่ยมันก็จะ
อืม
ไม่ค่อย reasonable แล้ว
ครับได้ครับ
แต่ technical เฉยๆที่เป็นตัวเลขก็ไม่โอเค เพราะงั้น
ครับ
คุณต้องอ่าน เทคนิคที่อิงพฤติกรรมมวลชน นะครับ
ครับพี่ม้าเฉียวครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ครับเราเหลือเวลาอีกประมาณ5นาทีครับ พี่ม้าเฉียวสรุปเหตุการณ์
โอ้ 5 นาทีเองเหรอ
ที่เคยเกิดขึ้นมาเนี่ยประมาณ3ครั้งให้เราเห็นนะครับตั้งแต่ปี 2008 ปี 2011 นะครับแล้วก็มีล่าสุดปี 2020 ด้วยนะครับ3ครั้งแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยทองคำปรับตัวลงมาตั้งแต่ 10% ครั้งที่มากที่สุดเนี่ยลงไปเกินกว่า 50% นะครับพี่ม้าเฉียวมองว่ารอบนี้เนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตเมื่อ 2-3 ครั้งที่ผ่านมาในรอบประมาณ20กว่าปีที่ผ่านมานี้ไหมครับ
หน้าจอผมขึ้นไหมครับเป็นชาร์ตตัวนี้
เคลื่อนแล้วครับ
อันนี้ไฮไลท์เลย โอเค
ครับ
นะครับ หลังจากที่เราลงมาจาก 127.2% เนี่ยนะครับ 4346.14 First target ของ Fibonacci หรือว่าเป็น Early Exhaustion Zone คือโซน เริ่มต้นที่หมดแรง แน่นอนว่า มันพักตัวตามทฤษฎีแล้ว ทีนี้โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ไอ้กรอบตรงเนี้ย ทางเทคนิคเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นร่องรอยของนายตลาด
ครับ
คำว่านายตลาดก็คือ Market Maker หรือคนคุมเกม มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าเขา drive ราคาโดยไม่พัก จน เกิดช่องว่างขึ้นมาอันหนึ่ง นะครับ เหมือน เราสามารถแกะรอยพฤติกรรมนายตลาด เขาบอกว่า เวลาเกิดช่องว่างพวกนี้ นายตลาดจะวกกลับมาเพื่อปิดร่องรอย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่ออ่านรวมกันเราจะได้ว่า นายตลาดจะวกกลับมา retest โซนนี้ ซึ่งมีค่า 3897.13 และ 3998.15 นะครับ
ครับ
ภาษาเทคนิคเรียกว่ามันเป็น fair value gap อธิบายแบบชาวบ้านก็คือ เจ้าเขาทำไว้
อืม
เขาต้องกลับมากบรอยเขาไม่ให้คนสะกดรอยเขาได้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
หมายความว่า
นะครับทฤษฎี
1,897 ถึง 1,998 เนี่ย ใช่แนวรับหรือเปล่าครับ
1,000 เดี๋ยวนะ 3,000
3,897 ถึง 3,998 ครับเป็นแนวรับหรือเปล่าครับ
ถูกต้อง
ครับ
มันจะเป็นแนวรับสำคัญของรอบนี้ ซึ่ง ก็คงจะเห็นการทดสอบในสัปดาห์นี้แหละ
ครับ
นะครับ ทีนี้ มันยังไม่พัง
อืม
แม้จะลงมาตอนนี้คนร้องไห้กันเยอะก็อ่านว่าย่อนะครับ
ครับ
มันจะวิกฤตก็ต่อเมื่อ อันนี้พัง critical zone ถ้ามันไม่พัง มันจะฟื้นกลับไป
ครับ ตัว critical zone ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพอดีแถบข้างๆมันบางไปนิดหนึ่งฮะ
ทีนี้เนี่ย
3,000
เอ๊ะปากกาผมขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับ
งั้นผมเขียนซ้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ
3897.13 นะครับ
ครับ
3998.15
ครับ โอเคครับ
มันคือตรงนี้
ครับเป็น2แนว
มันคือขอบ เพราะมันเป็นโซน เพราะงั้นมันจะมีขอบบนกับขอบล่าง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ขอบล่างมันคือ 3897.13 แล้วก็ขอบบนมันคือ 3998.15
ครับ
ทีนี้ให้คุณเล็งโซนนี้ไว้ นะครับ ถ้ามัน test แล้วไม่พัง มันจะดีดกลับ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่อยากให้ตามดูก็คือว่ามันจะมีอีเวนต์ของทางฝั่งอเมริกา 23-24 ตัวเลขสำคัญสำคัญจะประกาศออกมา ซึ่ง โดยปกติถ้าอ้างอิง investing.com เนี่ย มันจะเป็นอีเวนต์ระดับ 3 ดาว
ครับ
ซึ่ง price ไม่ได้ discount everything นะ
ครับ
ผมก็ใช้ technical แต่คำว่า price discount everything ผมไม่เห็นด้วย เพราะในโลกสมัยใหม่เนี่ย
ครับ
คุณต้องเอาทั้งหมดมารวมกัน การประกาศอีเวนต์ของเฟด ของ ทางฝั่งอเมริกาเนี่ย มันมีความสำคัญ นะครับ มันไม่ใช่ข่าว มันคือ fact เพราะมันประกาศออกมาด้วยตัวเลข แน่นอนมันมีผลต่อตลาดโดยเฉพาะทองคำ ดังนั้นให้ตามดู 23 24 ถ้าจะเบรกไอ้นี่ลงมาพังเนี่ย มันก็จะเกิดช่วงนี้แหละ นะครับ เพราะงั้นคุณก็ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่วันนี้แหละ
ครับ
นะครับ หรือถ้ามันจะวกกลับ มันก็จะเป็นโซนนี้แหละ โอเคไหม
ครับ
ชัดเจนไหมครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเอาภาพระยะสั้นเลย
ครับ ครับผมขอแนวรับสุดท้ายย้ำอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับกลับไปที่ภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ภาพระยะสั้น อ๋อ โอเค
ครับ 3897อันนี้คือถ้าเกิดหลุดตรงนี้ไปเนี่ยเรียกว่าวิกฤตแล้วนะครับ
ไม่ค่อยดีแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นขอบล่าง
ครับ อ่า ครับ
3897.13
ขอบล่างตรงนี้คือห้ามหลุดเด็ดขาดในรอบนี้นะครับโอ้แต่ก็ลึกมากนะครับพี่ม้าเฉียวเพราะว่ามันก็มีแกลบจากตอนนี้ประมาณ 4,000 ต้นๆเนี่ยอีกก็เป็นร้อยอะครับคือรอถึงขนาดนี้หลายคนอาจจะแบบ
ถูก
รู้สึก ใจไม่ค่อยดีนะครับถ้าจะลงมาเป็นร้อยดอลลาร์จากตรงนี้อีกนะครับ
แต่ถ้าเขาฟังรายการเราเนาะ เขาก็ได้รับคำเตือนไปแล้วนี่จากโซนบนเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> นะครับ
อ่ะเหมือนตอนนี้เนี่ยกรอบบนกำลังถูกเทสอยู่นะครับ3998ว่าจะรับได้อยู่ไหม
ก็ กำลังใกล้มา test แล้ว แต่ว่าถ้าจะเอาภาพระยะสั้นกว่านั้นอีก
ครับ ครับ
ผมมี พอดีผมเขียนโปรแกรมไว้เพื่อดูภาพ ระยะสั้นแบบ Day กับ
ครับ
Intraday นะครับ ตอนนี้โปรแกรมผมบอกว่า ให้ระวัง การ test ที่ S1 S1 เนี่ยคือ support zone ที่ 1 support zone ที่
ครับ
1 มีค่า 4003.11 แว่นขยายขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับ
หรือมันก็คือตรงนี้ 4003.11 อันนี้เลข4นะครับ ซึ่ง AI ผมเตือนว่าระวังการลงมา test โซนนี้
อืม
ในภาพระยะสั้นตอนนี้ 16:24 น.เพราะงั้นคุณต้องเฝ้าละ ในภาพคือ time frame 1 ชั่วโมง
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยมันจะมีผลก็ประมาณ 5 โมงเย็น
อืม
นะครับ
ครับ
คือมีโอกาสจะเห็นการ test ตรงนี้แหละ
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าลงมา 4003.11 ไอ้เจ้าเมื่อกี้ก็
ครับ
อยู่ไม่ไกลแล้ว เพราะว่ามันคือ
อืม
3998.15 มันคือขอบบน
ครับ
นะครับ ส่วนขอบล่างมันคือ 3897.13
ครับ ก็ถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็ประมาณสัก4,000กับ3,900เนี่ยนะครับแถวๆนี้นะครับ
ถูกต้อง 3,000เอาง่ายๆ
ครับ
3,900 4,000 ใช่ครับ
ครับ ก็พี่มาเชียวบอกว่าคืนนี้ให้ระวังตัวเลขดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยยังมี government shutdown อยู่ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขจะประกาศได้ตามกำหนดหรือเปล่านะครับอาจจะไม่สามารถประกาศได้ถ้าเป็นแบบนี้แนะนำยังไงดีครับ
ถ้าประกาศไม่ได้ผมก็ว่าดีนะ
ครับ
<chuckles> เพราะปกติถ้ามีอีเวนต์พวกนี้เนี่ย
<chuckles> ครับ
ตลาดมันจะเขย่ามาก มันเขย่าทั้ง
อืม
bull ทั้ง bear คือถ้าเราสังเกตมันจะลาก
ครับ
เหมือนรถไฟเหาะอะครับ ปึ้งปัง
อืม
ปึ้งปัง แล้วค่อยเฉลยว่าจะเอาขึ้นเอาลง
ครับ แต่ก็ไม่แน่ครับเขาบอกว่าสัปดาห์นี้จะคุยกันได้นะครับอาจจะกลับมาประกาศทันก็ได้เพราะว่ากว่าจะประกาศกันก็วันศุกร์เนี่ยคือตัวเลขเงินเฟ้อ
ทีนี้
CPI นะครับ ครับสุดท้ายครับเวลาหมดพอดีครับอยากให้พี่มาเฉียวแนะนำหน่อยครับว่าวันนี้เราเห็นแนวรับแล้วนะครับ
ใช่
4,000 3,900 เป็นจุดสำคัญในการกลับตัวณวันนี้ถ้าใครที่มีทองอยู่แนะนำยังไงดีหรือว่าใครที่บอกว่าอยากจะกลับเข้าไปซื้อเนี่ยซื้อตรงไหนดียังยืนยันตัวเลขเดิมที่ให้ไว้วันจันทร์หรือเปล่านะครับว่าแถวๆนี้นะครับ 4,000 หรือว่า 3,900 นอกจากจะเป็นแนวรับแล้วอาจจะเป็นจุดซื้อสำหรับคนที่กำลังรอซื้ออยู่ก็ได้ครับ
ถ้าคุณรอซื้อเนี่ยคุณเฝ้าตรงนี้เลยครับ
ครับ
นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันคือ XAU USD ถ้าคุณเป็นทองคำแท่งคุณต้องไป convert ด้วยอัตราแลกเปลี่ยนกับ
ครับ
อัตราส่วนของเราถูกไหมเพราะว่า
ครับ
อันนี้มันอิง 99.5 ทองไทยมัน 96.5
ครับ
เพราะงั้นมันต้อง convert ราคานะครับ
อืม
มันก็มีสมการของมันคุณลองไปหาดูแล้วกันถ้าคุณเทรดทองไทยทีนี้ถ้าคุณถือทองแท่งผมคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้อง
ครับ อืม
panic มากหรอก
ครับ
เพราะว่าผมเห็นด้วยระยะยาวทองมันขึ้น
ครับ
คุณสามารถไม่ขึ้นรุ่นคุณมันก็ขึ้นรุ่นลูกไม่ขึ้นรุ่นลูกมันก็ขึ้นรุ่นหลานทองแท่งมันไม่หายแต่ถ้าคุณเทรดพวก
ครับ
Gold Future คุณต้องยอมแพ้
อืม
อย่าไปดื้อดึงดื้อรั้นหรือว่า
ครับ
เอ๊ะเผื่อคุณทำทวิตอะไรแล้วทองดีดอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันเป็นการ คาดหวังแบบเข้าข้างตัวเองถ้าสมมุติมันไหลมาแล้วโซนนี้มันเบรก
ครับ
แล้วมันพังยังไงมันไม่ใช่ทางขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับแล้วการไหลแบบนี้
อ่า
ที่มันเบรกโซนเนี่ยมันจะคาดการณ์ไม่ได้แล้วว่ามันจะลงหนักแค่ไหน
ครับ
อ่ะสมมุติโซนนี้เบรกตรงเนี้ย 61.8 มีนัยยะก็คือ 3716 ก็อีกไกลมากเลยแหละ
ครับ
แล้วเราจะทนไหวไหมเนี่ยเติมเงินไปเรื่อยๆเติมเงินไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
แน่นอนว่า ถ้าคุณเทรด future ไม่ได้
ครับ
คุณต้องมีจุดยอมแพ้อยู่แต่ถ้าคุณเทรดทองคำคุณไม่ถ้าคุณมีทองแท่งคุณไม่ต้อง panic เยอะ
ครับ
เพราะผมเห็นด้วยกับกลยุทธ์ ไม่ขึ้นรุ่นชีวิตฉันก็ขึ้นรุ่นลูกไม่รุ่นลูกไม่ขึ้นก็รุ่นหลาน
อืม ได้ครับ
แน่นอนมันขึ้น นะครับชัดเจนไหม
ได้ครับ ได้ครับก็
นะครับ
ดูตามความเสี่ยงที่รับได้นะครับยังไงเนี่ยถ้าเสี่ยงเกินไปก็ stop loss ไปก่อนแล้วก็มองแนวรับที่เราให้ไว้ 4,000 3,900 เป็นตัวเลขกลมๆนะครับ 3,900 ห้ามหลุดถ้าหลุดเนี่ยอาจจะลงลึกเลยฮะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าไปสะสมเนี่ยตรงนี้ถือเป็นแนวรับที่ลองวางแผนกันให้ดีนะครับตามกลยุทธ์ที่เราวางไว้นะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่มาเฉียวมากเลยนะครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับ